อ่ะทีนี้มาดูข้อแปดนะครับ ข้อนี้บอกว่าอ่าข้อใดส่งผลต่อตัวพลังงานก่อกัมมันต์นะครับ ตัวพลังงานก่อกัมมันต์เนี่ยนะครับ คือพลังงานที่มันต่ำที่สุดเลยที่จะทำให้เกิดปฏิกิริยาขึ้นนะครับอ่าซึ่งการเกิดปฏิกิริยาเนี่ยมันจะไม่เกี่ยวกับอ่าการไปเพิ่มความเข้มข้นของสารตั้งต้นและสารผลิตภัณฑ์นะครับ ในขณะที่ปัจจัยที่จะส่งผลต่อพลังงานก่อกัมมันต์ที่เป็นพลังงานที่น้อยที่สุดเลยเนี่ยที่จะทำให้เกิดการเกิดปฏิกิริยาเคมีนะครับ ก็คือการเติมตัวตัวเร่งนะครับ หรือสารคาตาไลซ์นะครับ ซึ่งจะมีผลให้ลดพลังงานก่อกัมมันต์นะครับอ่าข้อที่ถูกในนี้ก็คือการเพิ่มความเข้มข้นของตัวอ่าคาตาไลซ์นั่นเองนะครับอ่าตัวนี้จะมีผลต่อตัว พลังงานก่อกัมมันต์นะครับ ส่วนการเพิ่มความเข้มข้นของสารตั้งต้นไม่เกี่ยว การเพิ่มความเข้มข้นของสารผลิตภัณฑ์ไม่เกี่ยวเลยนะครับลดความเข้มข้นของสารตั้งต้นข้อนี้ก็ไม่เกี่ยวเหมือนกันนะครับ ลดความเข้มข้นของสารผลิตภัณฑ์ก็ไม่เกี่ยวนะครับ ข้อที่จะเกี่ยวจริงๆก็คือการเติม สารที่จะทำให้เกิดปฏิกิริยาเร็วขึ้นลงไปนะครับ หรือเราจะเรียกมันว่าสารคาตาไลซ์นั่นเอง นะครับโอเค ข้อนี้ไม่ยากนะ ถ้าเรียนรู้จัก ตัวคาตาไลซ์ก็จะตอบได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวไปดูข้อที่เก้านะครับ ข้อที่เก้านะครับ ข้อนี้บอกว่าปัจจัยใดที่ทำให้ค่าคงที่ของสมดุลเปลี่ยนไปจากเดิมนะครับ มีความเข้มข้นของสารตั้งต้นมากขึ้น ความเข้มข้นของสารผลิตภัณฑ์มากขึ้น ความเข้มข้นของคาตาไลซ์มากขึ้น ความดันของปฏิกิริยาเพิ่มขึ้น อุณหภูมิของปฏิกิริยาเพิ่มขึ้นนะครับ ข้อที่ถูกคือข้อห้านะ ที่บอกว่าอุณหภูมิของปฏิกิริยามากขึ้นนะครับ จะมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของค่าคงที่ของสมดุลนะตัวส่วนข้ออื่นเนี่ยไม่เกี่ยวกันเลย นะครับ ไม่เกี่ยวเลยนะ ดังนั้นข้อเก้าข้อที่ถูกที่มันจะมีผลต่อค่าคงที่ของสมดุลก็คืออุณหภูมิของปฏิกิริยาเคมีนั่นเองนะครับ ที่มันจะมากขึ้นหรือว่ามันจะลดลงมีผลนะครับ อ่ะทีนี้เราไปดูข้อถัดไปนะครับ อ่ะข้อที่สิบสามนะครับ บอกว่า จากการทดสอบการเผาไหม้ของของเหลวที่เป็นสารจำพวกไฮโดรคาร์บอนนะครับสามชนิดนะครับ มีจำนวนคาร์บอนเท่ากันเลยนะครับพบว่า สาร A เผาแล้วเกิดควันไม่มีเขม่านะครับ สาร B เผาไม่มีควันไม่มีเขม่า สาร C เผาแล้วเกิดควันแล้วมีเขม่าด้วยนะครับ ข้อสรุปใดน่าจะถูกต้องนะครับ จุดหลอมเหลว A มากกว่า B มากกว่า C จุดหลอมเหลว โอเค เขาจะเทียบจุดหลอมเหลวกันนะครับ ทีนี้เรามา ทำความรู้จักก่อนว่าการที่มันเกิดควันกับเกิดเขม่าเนี่ยเกิดจากอะไรนะครับ ถ้ามันมีควันหรือมีเขม่าเนี่ยนะครับก็คือมันเกิดจากสารไฮโดรคาร์บอนที่มันมีพันธะคู่หรือว่ามันมีตัวพันธะสามนะครับทีนี้เรามาดูว่าเช่นตัวสาร A เนี่ยเผาแล้วเกิดควันแต่ไม่มีเขม่าเนี่ยนะครับคืออะไรคือสารพวกนี้จะเป็นสารไฮโดรคาร์บอนที่มีพันธะคู่หรือเราจะเรียกมันว่าอัลคีนนั่นเองนะครับอ่าเดี๋ยวครูเขียนไว้ให้นะตัวนี้นะครับสาร ไฮ โดร คาร์บอน นะครับ ที่มี พันธะคู่ นะครับหรือเราจะเรียกมันว่านะครับหรือพวก นะครับอัลคีนนะครับ อ่ะตัวต่อมาถ้าเผาแล้วนะครับมันไม่มีควันนะครับแล้วก็ไม่มีเขม่าด้วยนะครับพวกนี้จะเป็นสารไฮโดรคาร์บอนที่เป็นพันธะเดี่ยวทั้งหมดนะครับหรือเราจะเรียกพวกนี้ว่าอัลเคนนั่นเองนะครับอ่าสาร ไฮ โดร คาร์ บอน นะครับ ที่มี พันธะเดียวนะครับอ่าหรือเราจะเรียกมันว่า หรือพวก นะครับ อัล เคนนั่นเองนะครับ ทีนี้ข้อนี้ก็จะเป็นสาร C เผาแล้วเกิดควันนะครับแล้วก็มีเขม่านะครับเราก็จะเรียกมันว่าสาร ตัวนี้ก็เหลืออยู่ตัวเดียวใช่ไหมที่มันจะเป็นเกิดควันด้วยมีเขม่าด้วยแปลว่าพันธะที่เกิดนี่มากมันเยอะมากนะครับหรือตัวนี้จะเป็นสารไฮโดรคาร์บอนพันธะสามนะครับหรือเราจะเรียกมันก็คืออัลไคน์นั่นเองนะครับ สารไฮโดร คาร์บอนนะครับ ที่มี พันธะสามนะครับ ทำให้ตัวนี้มันมีทั้งเขม่าแล้วก็ควันเลยนะครับหรือเราจะเรียกสารพวกนี้ นะครับ หรือจะเรียกพวกนี้ว่าอัลไคน์นั่นเองนะครับ ตัวจุดหลอมเหลวนะครับเดี๋ยวเราจะมาเรียงกันนะครับทีนี้จุด หลอมเหลวนะครับ ที่มีค่ามากที่สุดเลยนะครับที่จุดหลอมเหลวมากที่สุดก็คือตัวพันธะสามใช่ไหมอัลไคน์ใช่ไหมครับที่เราเรียนมานะครับอรองลงมานะครับ ก็คือพวกอัลเคนใช่ไหมครับและตัวจุดหลอมเหลวที่น้อยสุดก็คืออัล คีนนั่นเอง นะครับอ่าดังนั้นข้อที่ถูกในนี้นะครับที่เรียงถูกนะครับ อัลไคน์ก็คือ C ใช่ไหมอัลคีนก็คือ ตัว B ใช่ไหมครับอ่าส่วนอัลคีนก็คือตัว A ก็คือ อ่า C มากกว่า B มากกว่า A C มากกว่า B มากกว่า A ก็คือข้อที่สามนั่นเอง นะครับสำหรับโจทย์ในข้อนี้นะครับก็คือ keyword มันอยู่ตรงนี้นะครับว่านักเรียนจะทราบไหมว่าตัวนี้ถ้าเกิดว่ามันเกิดควันแต่ไม่มีเขม่าสารพวกนี้จะเป็นพันธะคู่หรือพวกอัลคีนนะครับถ้าเกิดว่าเผาแล้วเนี่ยมันไม่ไม่มีควันไม่มีเขม่าด้วยก็คืออาสารไฮโดรคาร์บอนที่เป็นพันธะเดี่ยวหรือพวกอัลเคนนะครับสาร C นะครับถ้ามันเผาแล้วเกิดควันแล้วมีเขม่าด้วยเนี่ยแปลว่ามันเป็นพันธะสามหรือเราจะเรียกมันว่าอัลไคน์นั่นเอง นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูข้อถัดไปนะครับ ข้อสิบสี่นะครับ ข้อนี้บอกว่าข้อใดเป็นพอลิเมอร์ที่เกิดจากปฏิกิริยาการเติมนะครับก็จะมี เอ็ม ที บี อี นะครับตัวไนลอนนะครับ แอล ดี พี อี นะครับ ดี เอ็น เอ อาร์ เอ็น เอ นะครับ ข้อที่ถูกนะครับข้อนี้ก็คือตัว ที่เกิดจากปฏิกิริยาการเติมก็คือ แอล ดี พี อี นะครับจะเป็นตัว โพลิเมอร์ที่มีความหนาแน่นต่ำนะครับที่จะเกิดจากปฏิกิริยาการเติมนะครับอของตัวเอทิลีนนั่นเองนะครับ ตัวข้อหนึ่งเนี้ยนะครับก็ผิดนะครับตัวนี้จะเป็นพวกสารระเหยนะครับจำพวกอีเทอร์นะครับตัว เอ็ม ที บี อี นะครับ ทีนี้ ตัว ดี เอ็น เอ กับตัว อาร์ เอ็น เอ เนี่ยยิ่งไม่ใช่ใหญ่เลยนะครับตัว ดี เอ็น เอ กับ อาร์ เอ็น เอ เนี่ยนะครับจะเป็นตัวพันธะเปปไทด์นะครับเป็นโพลิเมอร์ที่เกิดจากปฏิกิริยาที่เรียกว่าปฏิกิริยาการควบแน่นนะครับตัวนี้ ปฏิกิริยา การควบแน่นนะครับ มีตัวเดียวที่เป็นตัวโพลิเมอร์ที่เกิดจากโพลิเมอร์แบบการเติมก็คือ แอล ดี พี อี นะครับหรือว่าเป็นโพลิเมอร์ความหนาแน่นต่ำนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูข้อถัดไปนะครับ อ่าข้อสิบห้านะครับ อ่าสารใดไม่สามารถนำกลับมารีไซเคิลได้อ่าข้อนี้ก็ออกบ่อยนะครูไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมอ่าโพลิเมอร์กับประเภทที่รีไซเคิลกับไม่รีไซเคิลเนี่ยเอามาออกบ่อยมากนะครับดังนั้นนักเรียนต้องฝึกทำบ่อยๆนะนะครับอ่าข้อที่หนึ่งโอ้ชัดเจนเลยพอลียูรีเทนนะครับตัวนี้ตัวยูรีเทนเนี่ยจะเป็นพลาสติกนะครับที่เขาเรียกว่าเทอร์โมเซตพลาสติกนะครับก็คือมันจะมีพันธะที่แข็งแรงนะครับแล้วก็มันจะไม่สามารถนำมารีไซเคิลได้ในที่นี้ก็คือมันไม่สามารถนำไปหลอมได้นะครับตัวนี้ตัว เปิดอ่านมาก็เจอเลย ส่วนตัวพอลีคาร์บอเนตนะครับโพลีสไตรีนพอลีไวนิลคลอไรด์พอลีเอทิลีนเนี่ยนะครับมันจะเป็นประเภทที่เขาเรียกว่าเทอร์โมพลาสติกนะครับจะเป็นพลาสติกที่หลอมเหลวแล้วก็นำกลับมาใช้ใหม่ได้นะครับยกเว้นตัวพอลียูริเทนเท่านั้นนะครับที่มันจะเอามาหลอมเหลวเหมือนเพื่อนมันไม่ได้นะครับดังนั้นมันก็เลยนำกลับมารีไซเคิลไม่ได้นะครับข้อที่ถูกตรงนี้ก็คือข้อหนึ่งนะครับที่บอกว่าไม่สามารถนำกลับมารีไซเคิลได้ก็คือพอลียูริเทนนะครับส่วนตัวอื่นนั้นนำกลับมารีไซเคิลได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้อถัดไปนะครับ
โอเคนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการ ติวข้อสอบนะครับ เพื่อที่จะสอบเข้าม .สี่ นะครับ ยังไงครูก็ฝากนักเรียน กดไลค์นะครับ กด Subscribe แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะครับเหนือสิ่งอื่นใดนะครับ การที่นักเรียนจะสอบได้นะครับ นักเรียนก็ต้องฝึกทำบ่อยๆนะครับ ดูบ่อยๆนะครับ แล้วมันจะทำให้นักเรียนเกิดความเชี่ยวชาญในการทำข้อสอบ นะครับ ดังนั้นอ่าก็ฝากนักเรียนกดติดตามไว้ด้วยนะครับอ่าแล้วก็คุณครูก็จะพยายามนะครับทำข้อสอบออกมาเรื่อยๆนะครับ ให้นักเรียนได้ฝึกทำฝึกดูว่าแต่ละข้อมีวิธีการทำยังไงนะครับ ก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนนะครับ ช่วยให้นักเรียนได้สอบเข้าม .สี่ ในโรงเรียนที่นักเรียนต้องการได้นะครับอ่าโอเคนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับผม